สวัสดีครับ ผมอยู่ที่ร้าน ชาบานมสดนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูชาบานมสดกัน อ่ะมีร้อนไหมครับชาบานมสดนี่มีนมร้อนไหม
มีค่ะ
เอานมร้อนนะครับแก้วหนึ่งนะ
เอานมร้อนแก้วหนึ่งทานนี่นะคะ
เมื่อสักครู่นี้เขาสั่งหรือยังวันนั้น
อ๋อยังค่ะพอดีดูเมนู
โอเคอ่ะของผมเอาร้อนนะครับ เอาร้อนแก้วหนึ่งนะ ชาบาเอ้ามันมีตัวอะไรอยู่บนชาบาเนี่ย ฮะ นี่เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย ชาบานมสดนะครับ เดี๋ยว จะไปดูไปนั่งข้างในกันนะครับเดี๋ยวไปหาที่นั่งข้างในกัน อ่ะ อ๋อ ข้างในเขาก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับร้าน ชื่อร้านว่าชาบานมสดนะครับแหมมี น่านั่งทีเดียวนะครับชาบานมสด เฮ้ยคำว่าอะไรครับตัวนี้กูอยู่นี่ชาบานมสดศรีสะเกษนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราจะนั่งตรงนี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวมาลองชิมดูนะครับทีนี้ ในผมสั่งมาแล้วนะครับอันนี้นมร้อนนะครับชาบานมสด
ค่ะขอโทษนะคะอันนี้นมปั่นหนึ่งแล้วก็เอากล้วยหอมเนี่ยกล้วยหอมชักหรือกล้วยหอมเฉยๆคะ
เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับเดี๋ยวจะมาชิมกัน แล้วผมก็ได้มานะครับนมสดแต่เป็นแบบร้อนมีมาหนึ่งแก้วแล้วก็ให้น้ำแข็งมาหนึ่งแก้วเผื่อเขาบอกว่าเผื่ออยากกินน้ำเย็นๆแต่ว่าผมชอบนมร้อน นมอุ่นมากกว่านะครับมันเป็นนมโคแท้ๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับ ว่ารสชาติของชาบานมสดนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวลองชิมดูสิ คนก่อนแล้วก็ เดี๋ยวเรามาดมดูก่อนมันหอมดีไหม หอมดีครับคุณผู้ชม แม่ หอม นมอุ่น รู้สึกว่าหอมกลิ่นนม ของแท้เลยครับคุณผู้ชมครับ ร้านชื่อร้านเขาว่าชาบานมสดนะครับคุณผู้ชมตั้งอยู่บนถนน ถนนเส้นนี้เขาเรียกว่าถนนขุขันนะครับคุณผู้ชมครับถนนขุขันก็อยู่ไม่ไกลจาก สถานีรถไฟ SISAKET นะครับถ้า คุณผู้ชมท่านใดมาในเมือง SISAKET ก็ถ้าอยากทาน นมสดร้อนๆหรือเย็นๆก็เรียนเชิญได้นะครับที่ร้านชาบานมสดอำเภอเมืองจังหวัด SISAKET นะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับคุณผู้ชมขอตัวก่อนนะครับคุณผู้ชม ไปแล้วครับบ๊ายบาย